สวัสดีครับ จากภาคต่อครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงในเรื่องของการใช้งาน Google Scholar วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเปิดโปรไฟล์ของ Google Scholar ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ แล้วก็แนะนำอยากให้อาจารย์ที่สังกัดในสถาบันอุดมศึกษารวมทั้งนักวิชาการที่สังกัดหน่วยวิจัย หรือสถาบันทางวิชาการต่างๆนะครับ ได้ลองเข้ามาสมัครแล้วลองใช้งานดู เพราะส่วนนี้มีผลต่อการจัด Ranking รวมทั้งเป็นการเปิดโปรไฟล์ด้วยนะครับ วิธีการเข้าใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราไปที่ตัว URL คือ scholar.google.com จากภาคที่แล้วนะครับ รอบนี้ผมจะพาพวกเราลองมาสมัครดูนะครับ วิธีการใช้งานคือถ้าใครยังไม่เคยมี Gmail หรือไม่เคยใช้งานของ Google เลยนะครับ ก็ลองสมัครนะครับ แต่ถ้าใครสมัครแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้จะเห็นมุมด้านขวาบนนะครับ มีคำว่าลงชื่อเข้าใช้ระบบนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ผมก็ลองใช้ตัว Account ตัวนี้สำหรับใช้ในการ demo นะครับก็คือตัว Google Scholar ที่ผมใช้ แล้วผมก็จะกรอกรหัสผ่านนะครับ ตามที่เราเคยสมัครไว้นะครับ แล้วเราก็คลิกคำว่าถัดไปนะครับ เมื่อเข้าสู่ในระบบเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นหน้าตานี้ถ้าใครที่มีการปรับปรุงโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปหน้า แต่ถ้าใครยังไม่ได้ปรับก็จะเป็นรูปแบบคนแบบสีเทาๆเขียวๆแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เช่นเราสืบค้นเราก็ใช้เติมคำเข้าไปทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงคำนี้ก่อนคำว่าเนืองเฉลิมนะครับ ผมลองเติมแล้วผมคลิกไปเบาๆ ผมจะเห็นรายละเอียดนะว่าทำไมมีคำว่าโปรไฟล์ผู้ใช้สำหรับเนืองเฉลิม ในกรณีถ้าผมมีญาติมีพี่น้องอะไรต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นชื่อเหมือนคนหนึ่งคนที่สองคนที่สามเงี้ยนะครับ แต่นี้ผมเป็นนักวิชาการคนเดียวในนามสกุลนี้ที่มีการเปิดใช้งาน เราก็เห็นรายละเอียดนะครับ ก็จะมีคำว่าโปรไฟล์มีปราสาทเนืองเฉลิม สังกัดคือ Faculty of Education มหาสารคาม University ตรงส่วนนี้สำคัญมากเลยนะครับ ตรงชื่อสถาบันการศึกษาหรือสังกัดหน่วยงานองค์กรของเรา ตรงนี้เองนะครับที่เขาใช้ในการจัด Ranking หรือการจัดอันดับของมหาวิทยาลัย รวมทั้งโปรแกรมในการเกี่ยวงานต่างๆ ดังนั้นเวลาที่เราเขียนบทความหรือเราลงข้อมูลที่อยู่ในของ Google Scholar นะครับ จงเขียนชื่อสถาบันหรือสังกัดของตัวเองให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถัดมาคืออีเมลที่ใช้ในการยืนยันนี้ผมแนะนำให้ใช้ตัว Academic Mail หรือสถาบันการศึกษาที่ตัวเองสังกัดนะครับ ส่วนคำว่าอ้างโดย 1,972 ณ วันนี้นะครับ ก็คือมีคนเอางานผมเนี่ยไปใช้ประโยชน์มีการอ้างใช้นะครับ อย่างน้อย 1,972 ครั้ง แล้วเราก็เห็นรายละเอียดของบทความต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำอย่างไรนะครับ ทีนี้ในการเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับสำหรับเราไปดูตรงคำว่าตรงขีด3ขีดเนี่ยนะครับ หรือไปคำว่าโปรไฟล์ของฉันก็ได้อยู่ด้านขวามือท่านคงจะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ขีด3ขีดฝั่งทางซ้ายมือมีคำว่าโปรไฟล์ของฉันเช่นเดียวกัน ผมลองคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ ในกรณีที่เราต้องการตกแต่งโปรไฟล์ของเรา เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูอีกหนึ่งนะ ผมจะลองคลิกผ่าน Scholar นะครับ ผมจะเทียบให้ดูว่าในกรณีที่ผม อัปโหลดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วหน้าตาผมเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือลองดูต้นฉบับนะครับโทษทีนะครับ ต้องกรอกให้ครบเติมให้เต็ม ถ้าพิมพ์ผิดก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง ผมจะลองคลิกเข้าไปในโปรไฟล์ของผมเอง เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปหน้าตา มีรายละเอียด แล้วก็ ชื่อมหาวิทยาลัยเห็นไหมฮะมีขีดเส้นใต้ ตรงนี้เองครับที่เขาใช้ในการจัด ranking ของมหาวิทยาลัย รวมทั้งคำว่าหน้าแรกอันนี้คือตรงอีเมลฉะนั้นควรจะใช้ Academic Mail ที่ผมบอกนะครับ แล้วก็โปรไฟล์ต่างๆ เดี๋ยวผมจะพามาปรับแต่งแบบนี้โอเคนะครับ ลองมาดูเบื้องหลังนะครับ ในการตกแต่งของเรา ผมจำได้นะครับ ถ้าเราเข้ามาที่ Google หน้าแรก ปุ๊บนะครับ เราไปตรงขีด3ขีดก็ได้ หรือไปคำว่าโปรไฟล์ของฉันนะครับ พอคลิกไป1ครั้งนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพที่คิดว่าหล่อที่สวยที่สุดนะครับ ผมก็คลิกไปที่ตัวกล้องนะครับ แล้วผมก็เลือกรูปภาพขึ้นมาสักรูปหนึ่งแล้วกันโอเค สมมติเป็นภาพนี้นะครับ แล้วก็ Open ครับ ถือว่าภาพนั้นมาเรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ ผมก็จะลองไปอัปเดตชื่อรายละเอียดของผมนะครับ ซึ่งจะได้ตรงกัน เห็นไหมเห็นตรงชื่อนะครับ ชื่อกับมหาวิทยาลัย ผมก็จะคลิกตรงตัวดินสอ แล้วผมก็จะพิมพ์ชื่อเข้าไปเลยครับ ผมย้ำนะครับว่าขอให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษจะดีที่สุดนะครับ ไม่ควรเขียนเป็นชื่อภาษาไทย เพราะไม่ค่อยมีความเป็นสากลเท่าไหร่โอเคนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าประสาทเนืองเฉลิมนะครับ ถัดมานะครับ องค์กรที่สังกัด ผมแนะนำพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับ ท่านจะพิมพ์คณะก่อนก็ได้นะครับ Faculty of Education ครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนนี้คือชื่อมหาวิทยาลัย ห้ามผิดเด็ดขาดนะครับ พิมพ์ให้ถูกกรอกให้ครบเติมให้เต็ม นะครับ ส่วนนี้ที่จะทำให้มหาวิทยาลัยของท่านถูกเปิดเผยชื่อออกไป และคนทั้งโลกก็จะรู้จักนะครับ แล้วถ้าอยากระบุพิกัดนะอยู่ส่วนใดของโลกใบนี้ก็เติมว่า Thailand หัวข้อที่สนใจนะครับ ให้เราเติมนะครับ ห้ามเกิน 5 คำนะครับ วิธีการเติมก็คือใส่เครื่องหมายคอมมาไปเรื่อยๆนะครับ เช่นผมพิมพ์คำว่า education นะโอเคนะครับ แล้วก็คอมมา พิมพ์คำว่า teacher นะครับ พิมพ์ต่อครับคำว่า pedagogy พิมพ์ต่อครับ พิมพ์ว่า teaching นะครับ หรือพิมพ์ต่อว่า instruction แต่ห้ามเกิน 5 คำนะครับ ถัดมาคืออีเมลที่ใช้ในการยืนยัน ผมแนะนำให้ท่านใช้ academic mail หรืออีเมลของสถาบันการศึกษาที่ท่านสังกัดอยู่ อันนี้จะมีความเป็นวิชาการเพิ่มมากขึ้น ส่วนเว็บไซต์ถ้าท่านมีเว็บไซต์ของตัวเองก็ใส่เข้าไปได้ ถ้าไม่มีแนะนำให้ใส่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยที่ท่านสังกัดนะครับ .msu.ac.th นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะที่สำคัญคือทำโปรไฟล์ของฉันให้เป็นสาธารณะหรือ make profile public นะครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กไป 1 ครั้งครับ แล้วลองคลิกดูเบาๆนะครับ คลิกตรงคำว่าบันทึกครับ แล้วรอผลสักครู่โอเคมาแล้วครับ ตอนนี้รายละเอียดของเรามาครบแล้วนะครับ มีหน้าตาแบบนี้แสดงความเป็นเจ้าของละ ชื่อแนะนำนะครับให้เป็นภาษาอังกฤษ ตรวจให้ครบกรอกให้ครบเติมให้เต็มนะครับ ชื่อมหาวิทยาลัยโอเคนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว Account รวมทั้งตัว keyword สำคัญที่บ่งบอกตัวตนของเรานะครับ ห้ามเกิน 5 คำ ถัดมานะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มโปรไฟล์ วิธีการเพิ่มโปรไฟล์นะครับ ให้เรามาดูที่เครื่องหมายบวกนะครับ เราเห็นเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ วิธีการกรอกเนี่ยมันจะมีด้วยกัน 3 วิธีหลักๆ นี่ก็คือเพิ่มกลุ่มบทความ ผมมักจะพูดเล่นเสมอ คือเหมือนกับเราผลิตสินค้า แล้วยัดใส่ไปในกล่อง แล้วมีคนมาส่งนะครับ มีอย่างเดียวตอนนี้คือเราเปิดหน้าร้านมาแล้วคือเปิดโปรไฟล์ แล้วเรากำลังจะยกสินค้าคือกล่องพวกนี้เข้าร้าน นี่คือวิธีที่ 1 วิธี 2 เก็บของเข้าร้านแล้วอาจจะมีสินค้าบางห่อนะฮะมันร่วงหล่น เราสามารถเก็บได้ก็คือวิธีการก็คือเพิ่มบทความ ส่วนวิธีการที่ 3 คือเพิ่มบทความด้วยตัวเองอันนี้คือ handmade ครับ อันนี้จะต้องไปใช้ฝีมือนิดนึง เช่นเราจะมีตัวอย่างที่เป็นวิทยานิพนธ์เป็นรายงานอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งโปรแกรมเกี่ยวไม่เจอเราสามารถจับยกเข้ามาในชั้นในร้านของเราได้นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการที่1ครับเพิ่มกลุ่มบทความนะครับ เราคลิกง่ายๆเข้าไป แล้วเขาจะเห็นตามชื่อเรานะที่เราพิมพ์ตอนแรกเลย เขาจะบอกว่าตอนนี้มีสินค้าที่อยู่ในห่อนี้นะครับนี่คือ1กลัง1กล่องนะครับ ใน1กลัง1กล่องมีทั้งหมด141บทความ ผมเลือกทั้งหมดนะครับ กล่องที่2มีอีก2บทความนะครับ กล่องที่3นะครับมีอีก1บทความ เราสามารถติ๊กได้อีก อะไรก็ตามนะที่เป็นชื่อของเรายังมีหน้าต่ออีกนะครับลองคลิกมีอีก1ห่อครับ1กล่อง เมื่อเราคลิกเสร็จเราคลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับ ทั้งหมดนะครับ148 บทความก็จะถูกลิงก์ขึ้นมาในระบบเห็นไหมครับ แล้วฝั่งขวาท่านไม่ต้องตกใจเพราะฝั่งขวาตรงนี้มันเกิดขึ้นมันเป็นระบบที่ Google Scholar ทำไว้รอเรียบร้อยครับ ว่าตอนนี้มีทั้งหมดการอ้างอิง 1,919 เมื่อกี้บางคนบอกเอ๊ะทำไมอาจารย์ตอนนี้ยังเป็น 1,000 กว่าอยู่เลย 1,972 เพราะว่าเรายังเก็บเฉพาะสินค้าที่เป็นแบบกล่องยังจำได้ใช่ไหมครับ คือยกทั้งกล่อง แต่นี่ยังมีสินค้าบางส่วนที่มันตกหล่นอยู่ เดี๋ยวเรามาเพิ่มทีหลังนะครับ ทีนี้ลองมาดูฝั่งขวารายละเอียดที่บอกการอ้างอิงนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 1,911 19 นะครับ ครั้งนะครับ ถ้าย้อนหลังไป 5 ปีก็มีอยู่ 1,390 นะครับ ส่วนตัว H index ตอนนี้เท่ากับ 24 หมายความว่าผมมีบทความอย่างน้อย 24 บทความ ซึ่งแต่ละบทความถูกอ้างอิงอย่างน้อย 24 ครั้งนะ ถ้าย้อนหลังไป 5 ปีก็มีอยู่ประมาณ 21 นะครับ I10 หมายความว่ามีบทความที่ถูกอ้างอิงมากกว่า 10 ครั้งขึ้นไป ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 44 paper นะครับ ถ้าย้อนหลังไปเมื่อสัก 5 ปีเนี่ยมีอยู่ประมาณ 39 paper ส่วนกราฟเนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้างมาเองนะ อันนี้คือการถูก citation ในแต่ละปีแต่ละปีนะครับ ปี 2021 มีอยู่ 355 citation 2022 มีอยู่ทั้งหมด 164 citation นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้คือตัว paper มาละ แล้วก็รายละเอียดคือมีชื่อบทความแล้วก็จำนวนที่ถูก citation ใครอ้างเราเราอ้างใครสามารถคลิกผ่านตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ โอเค ทีนี้ผมจะให้ดูวิธีการยกวิธีที่2นะครับ ก็คืออาจจะเป็นเพิ่มบทความนี่คือเก็บสินค้าที่ร่วงหล่นครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองพิมพ์ชื่อภาษาไทยเข้าไปนะครับ เช่นปราสาทเนืองเฉลิมนะครับ แล้วลองคลิกที่แว่นขยายนะครับ สักครู่ครับ ก็จะมีผลงานที่ปรากฏขึ้นมานี่ใช่ของเราไหมถ้าใช่แล้วติ๊กไป1ครั้งนะครับ อันนี้คือยืนยันตัวตนของเราว่าใช่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีงานมันก็อาจจะร่วงหล่นอยู่นะครับ ไม่มีคนแพ็คใส่ห่อใส่ของให้ โอเค ในชิ้นนี้เนี่ยไม่ใช่ชื่อเรานะครับ เราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ เราก็จะข้ามไป ท่านอย่าติ๊กมั่วนะครับ ย้ำนะครับ ขอให้ดูว่าเป็นผลงานของเราจริงๆ ซึ่งเราต้องคงไว้ซึ่งจรรยาบรรณของเจ้าของผลงานวิชาการนะครับ ไม่ใช่ติ๊กไปเยอะๆ แล้วไม่มีชื่อตัวเอง เพื่อเป็นการหลอกว่ามีตัว citation เพิ่มแบบนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ควรทำนะครับ ฉะนั้นท่านก็ต้องเลือกดูทีละชิ้นทีละชิ้นโอเค ใช่ชื่อเราหรือไม่นะครับ ดูที่ชื่อผู้แต่งนะครับใช่นะครับ เราก็จะคลิกของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปต่อในหน้าถัดไป โอเคนะครับ อันนี้ใช่ไหมถ้าอยู่ในโปรไฟล์แล้วจะขึ้นบอกว่าอยู่ในโปรไฟล์เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปต่อนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมลองไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราค่อยมาปรับแต่งเพิ่มนะครับ ผมก็จะคลิกที่เครื่องหมายถูกครับ ผมเลือกไว้22 paper และ paper ก็จะถูกบรรจุเข้าไปใหม่ในโปรไฟล์ของผมนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาอีก ถ้าเราอยากจะเช็คอีกรอบนึงนะครับ ลองพิมพ์คำว่าเพิ่มบทความนะครับ ลองเติมแค่นามสกุลก็ได้ครับ เติมนามสกุลแล้วลองคลิกที่แว่นขยายครับ แล้วเราก็ลองดูซิว่า เอ๊ะ อันไหนที่ยังไม่อยู่ในโปรไฟล์ของเราสามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้อยู่ละ อยู่ละโอเคนะครับ อยู่แล้ว ดูที่ทางขวามือนะครับ ถ้าไหนอยู่แล้วก็แสดงว่า รายการนั้นถูกจับขึ้นชั้น ของผลงานทางวิชาการของเราเรียบร้อย ถ้าในกรณีที่บางชิ้นบางส่วนยังตกหล่นเราสามารถติ๊กเพิ่มได้ เดี๋ยวผมจะไปอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับ บางคนบอกเอออาจารย์ถ้าหนูไม่มี paper เลย หรือผมไม่มี paper เลยจะทำอย่างไร เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเปิดโปรไฟล์ แล้วก็หยิบงานผ่านระบบที่เป็นแบบอะไรครับ แบบ manual นะครับโอเค เห็นไหมครับเนี่ยมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่ร่วงหล่นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถติ๊กที่ตรงข้างหน้าครับ แล้วเราไปต่ออีกนะครับ ชิ้นนี้ใช่ไหมใช่อีกนะครับ ใช่อีกนะครับ ดังนั้นเราอย่าเพิ่งตกใจไหมเราไม่มีผลงานแล้วจริง ๆ มันอาจจะร่วงหล่นอยู่แต่ละที่ก็ต้องเปิด รายละเอียดนะครับ ชื่อของตัวเอง ให้ถูกต้องแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ติ๊กของเราไปเรื่อยๆนะครับ สมมุตินะผมเอาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะหรือถ้าใครอยากไปดูก็คลิกไปหน้าถัดไป ผมก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จำนวน citation เห็นไหมก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามจำนวนที่เราไปเก็บสินค้ามาโอเคนะครับ อันนี้คือการเพิ่มสินค้าในโปรไฟล์ของเรา ซึ่งเป็นสินค้าทางวิชาการนะครับ ผมใช้ดูวิธีการที่3นะครับ วันนี้ผมอาจจะพูดแบบรวบรัดตัดตอนพูดเร็วนิดนึงนะ เพื่อให้เราลองไปทดลองใช้งานดูนะ วิธีการที่ 3 คือ handmade เนี่ยเพิ่มบทความด้วยตนเอง ซึ่งในการเพิ่มจะมีทั้งวารสารวิชาการการประชุมวิชาการนะครับ หนังสือที่เป็นบทนะครับ เป็น book chapter ก็ได้ หรือหนังสือเป็นเล่มนะครับ หรือวิทยานิพนธ์ของใคร นะครับ ที่ทำเสร็จแล้วอยากจะโชว์หรือมีรายละเอียดนะครับ หรือสิทธิบัตรคดีศาลหรืออื่น ๆ ที่เราไม่สามารถจัดกลุ่มได้ สมมุตินะผมมีวารสารวิชาการ สมมุติชื่อบทความเล่มหนึ่งเช่น การจัดการเรียนรู้ ในศตวรรษ ที่ 21 สมมุติแล้วกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อผู้เขียนนะครับเราก็สามารถกรอกโดยทำตามระบบที่เขาบอกนะสมมุติผมพิมพ์คำว่าเนืองเฉลิมนะหรือจะพิมพ์ภาษาไทยก่อนก็ได้ให้เอานามสกุลขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายนะครับ เซมิโคลอนนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไป โอเคนะครับ โทษทีนะเป็นเครื่องหมายคอมมานะครับส่วนถ้ามีคนที่สองต่อ รายละเอียดไม่ยอมออกนะครับเดี๋ยวผมลบใหม่อ้าวค้างครับ ค้างครับ รอสักครู่นะครับแล้วเราก็จะพิมพ์ต่อนะครับเช่น คอมมานะครับแล้วก็พิมพ์ตามด้วยชื่อนะครับ สมมติมีคนถัดไปนะครับผมจะพิมพ์คำว่า สมมตินะวรพันธ์ แล้วตามด้วยคอมมานะครับวิทยา โอเคนะครับวันที่เผยแพร่ให้ใส่เป็นปีคริสตศักราชนะครับสมมุติปี 2022 วารสารการศึกษา ยุคใหม่ครับสมมุตินะครับผมสมมุติชื่อวารสาร เล่มที่สมมุติเล่มที่ 9 ฉบับที่ 2 นะครับหน้าแล้วก็เติมเข้าไปเลย 82 ถึง 87 สมมุตินะครับ อันนี้เผยแพร่เราไม่ได้ใส่นะครับ ข้อมูลไม่ถูกต้องตรงนี้ผู้เผยแพร่ โอเคนะครับเราก็ทำการลบออก โปรแกรมยังไม่ยอมให้ลบนะครับไม่เป็นไรนะผมลองติ๊กถูกไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็มา edit อีกทีหนึ่ง นะครับโอเคนะครับ ผมก็จะลองดูซิว่าผลงานชิ้นสุดท้ายอยู่ตรงไหนเราสามารถปรับปรุงได้อีกนะครับ โอเคนะครับลองเลื่อนมา สมมุตินะครับเราเจอชิ้นนี้ละ เราสามารถทำการ edit ได้ครับเราคลิกไปที่ชื่อบทความครับ มีคำว่าแก้ไขเห็นไหมครับแก้ไข นะครับแล้วก็ไปลบคำว่าผู้เผยแพร่ตรงนี้ออก สบายครับ แล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูก โอเคไหมครับ สามารถทำได้ครับแล้วเดี๋ยวผมย้อนกลับมาใหม่ ทีนี้ถ้าสมมติผมดูรายการที่1นะผมอยากจะ edit หรืออยากจะปรับปรุงแก้ไขผมก็คลิกเข้าไปที่ชื่อบทความครับมาดูรายละเอียดก่อนนะเขาจะมีตัว citation ตรงนี้ครับใช้ในการประกันคุณภาพถ้าใครจะไปดูซิย้อนหลังมีทั้งหมดกี่ชิ้นกี่รายการปีไหนบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะแก้ไขสังเกตนะฮะวารสารวิชาการมันยังชื่อว่า online submission แล้วก็คลิกเข้าไปแก้ไขได้ครับ หรือชื่อตรงนี้มันมีจุดเราก็ลบจุดได้ โอเคครับ นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ online submission แล้วก็เปลี่ยนใหม่ถูกไหมครับ สามารถปรับปรุงได้นะครับ วันนี้คอมพิวเตอร์ผมอาจจะดู ใช้งานดูวุ่นๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมลองคลิกถูกไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมกลับมาแก้ไขใหม่อีกรอบหนึ่ง ลบได้แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับวารสารวิชาการเป็นอะไรครับ Social Science สมมตินะครับ แล้วเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกครับ แค่นั้นเองครับ รายละเอียดเห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวผมจะลองย้อนกลับมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ รายการเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Social Science ตัวนี้ยังเป็น Online Submission อยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปที่ชื่อบทความ แล้วผมก็ติ๊กคำว่าแก้ไขครับ ดูชื่อโอเค ตรงนี้เราจะปรับเป็นตัวเล็กก็ได้ครับ เห็นไหมครับ สามารถ edit ได้หมดเลย จะใช้งานได้ง่าย แล้วคนสามารถมองเห็นงานของเรา สามารถนำไปใช้ประโยชน์ แล้วก็สามารถนำไปใช้อ้างอิงได้เลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ ง่ายแล้วก็สะดวกครับ และผู้คนยังสามารถมองเห็น ถือว่าเป็นเบสิกหรือเป็นพื้นฐานมากๆเลยในทางวิชาการ ทีนี้ผมก็จะลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น Social Science โอเคนะครับ เมื่อถูกต้องก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกครับ แค่นั้นเองครับ ซึ่งตรงนี้อาจารย์หลายท่านสามารถไปเพิ่มโปรไฟล์ของตัวเองนะ เพิ่มผลงานทางวิชาการได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ พูดแบบสั้นๆกระชับแล้วกันนะครับ ส่วนอื่นๆท่านก็ไปปรับตกแต่งเองนะครับ หรือจะไปเพิ่มงานส่วนอื่นๆนะครับ เลขหน้าอะไรต่างๆเนี่ยถูกต้องไม่ถูกต้องท่านไปตรวจสอบ ตรงนี้จะเป็นประโยชน์มาก อีกส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้เราสามารถเพิ่มในเรื่องของตัว citation ได้ ก็คือผู้เขียนร่วมเห็นไหมครับ ในกรณีที่เราอยากเพิ่มผู้เขียนร่วม เราลองคลิกตรงคำว่าแก้ไขนะครับ ที่อยู่ใต้รูปกราฟ สมมุติผมจะ เชิญเพื่อนบางคนนะที่มีชื่อนามสกุลแบบนี้นะครับสมมุติเนี่ยประชากูล นะครับ แล้วผมจะลองคลิกที่แว่นขยาย ซึ่งเขาต้องเปิดโปรไฟล์ใน Google Scholar ด้วยนะครับโอเค เจอแล้วนะครับ มีเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ แล้วทันใดนั้นโปรไฟล์ของอาจารย์วีนาก็จะมีตรงนี้นะครับ เราก็จะเกี่ยวตรงข้อมูลได้ เมื่อเกี่ยวข้อมูลได้เกิดอะไรขึ้นครับ การ citation ก็จะเกิดขึ้นง่าย สมมุติผมค้นคำว่าเอลอิสลามินะครับ แล้วผมลองคลิกที่แว่นขยายอีกนะครับ มีชื่อใครบ้างนะครับ นี่ไหมครับถ้าผมไม่มั่นใจผมลองเติมเข้ามาอีกนะครับซากี คลิกเข้าไปอีกครับโอเคนะครับ เจอละ เราก็จะคลิกเครื่องหมายบวกเข้าไปครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ มาละคนที่สองสมมุติเราจะเพิ่มอีกนะในกรณีที่เป็นเพื่อนเราที่เรารู้จักนะครับ เช่นผมเพิ่มคำว่าวรพันธ์ลองคลิกหาดูชื่อซิมีไหมเอ่ย มีวิทยาวรพันธ์นะผมก็จะคลิกตรงนี้เข้าไปครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเพิ่มโปรไฟล์ง่ายๆนะครับ ซึ่งอันนี้คือ co-author หรือผู้เขียนร่วมของเรา จะทำให้เราสามารถอัพในเรื่องของตัว citation เพิ่มเติมได้ในอนาคต มันก็จะเกี่ยวข้องกับการมองเห็น ถ้าเห็นโปรไฟล์ของเพื่อนเรา นะครับ เขาก็จะดึงงานของเราที่อยู่ใกล้เคียงไปด้วย เป็นการเรียนรู้แบบคอมพิวเตอร์นะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เราบอกว่าโอเคนะ เพิ่มผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมงานเรา ผู้เขียนร่วมของเราเพิ่มครบละ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เรามาเจอคนพบว่าเอ๊ะบางบทความเราจะปรับออกสิ มันใช่หรือเปล่า สมมุตินะ ผมจะลบสักหนึ่งบทความไปเอาบทความนี้แล้วกันนะ สมมุติผมจะลบออกนะ พอเราติ๊กไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายเด้งขึ้นมา มีคำว่าลบเห็นไหมครับ กดชึ่งเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ บทความนั้นก็จะหายไป สมมุติผมจะลบบทความนี้ ผมก็ติ๊กคำว่าลบ เห็นไหมครับ บทความนี้ก็จะหายไปทันที ตัวการอ้างอิงตัว H index ก็จะเปลี่ยนตามจำนวน paper ที่เราย้ายเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ เห็นไหมครับ ซึ่งวิธีการใช้งานก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ฝากเผื่อถ้าใครสนใจนะครับ แต่จุดที่ผมจะเน้นย้ำมากที่สุดคือ ถ้าอยากจะให้มหาวิทยาลัยของเราได้แต้มนะครับ วิธีการสำคัญสุดคือ อยู่ข้างๆรูปของเราเนี่ยครับ คลิกที่ตัวดินสอกรอกชื่อนามสกุลตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ชื่อมหาวิทยาลัยย้ำนะครับ ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สำคัญเนี่ย5คำเนี่ยถือว่าเป็นการบ่งบอกตัวตนของเรา ก็จะนำไปสู่การดึงได้แต้ม แล้วที่สำคัญคือตัวอีเมล แล้วก็ตัวเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ส่งผลด้วยนะครับ แล้วจุดที่สำคัญนะเพียงแค่หนึ่งคลิกของท่าน ท่านก็ช่วยทำให้มหาลัยของท่านติดอันดับโลกก็คือ ติ๊กตรงว่าทำโปรไฟล์ของฉันให้เป็นสาธารณะ หรือทำให้เป็นตัว Public นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเปิดการมองเห็น แล้วคนก็จะเข้ามาหยิบสินค้าวิชาการในร้านของเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ ก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับนักวิจัย ซึ่งส่วนอื่นๆนะผมอยากให้พวกเราได้ไปทดลองใช้ดู แต่วันนี้ผมจะ demo แบบสั้นๆ กระชับ เพื่อให้เราได้มองเห็นภาพว่าการใช้งานของ Google Scholar ในการเปิดโปรไฟล์และการอัพโปรไฟล์เหล่านี้เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ ส่วนถ้าใครมีเทคนิค หรือมีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ท่านก็มาที่ ScholarGate นะครับ หรือท่านจะอีเมลมาคุยกับผมก็ได้นะครับ ซึ่งอีเมลของผมก็คือท่านจะคลิกไปที่ประสาท .nsimsu.ac.th นะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขในการทำงานวิชาการนะครับสำหรับวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ